นี้นะคะเรามาเยี่ยมกลุ่มขนมลาเมืองนคร หรือว่าในร้านของในนามของป้าสำอางนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนโอท็อปไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราได้ส่งผลิตภัณฑ์ของขนมลาเข้าสู่โครงการ เค บี โอ นะคะ อ่าและก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์มาน้องน้องหลังจากเข้าโครงการมา เราพัฒนาผลิตภัณฑ์
คือคือจากเดิมจากเดิมจากเดิมเราเราเราจะใช้วิธีการอบโดยเราไม่ไม่มีไส้อะค่ะ
ด้านไหนบ้าง
เราใช้เป็นตัวล้วนๆเลยคือไม่มีไส้ แล้วตอนนั้นพอเข้า เค บี โอ ปั๊บเขาเสนอคือเราต้องการเพิ่มตัวไหน ก็เลยเพิ่มได้สองตัวคือเสนอไปก็มีแบบมีไส้กล้วย
มีไส้กล้วย
มีไส้กล้วย แล้วก็มีไส้ช็อกโกแลตอะค่ะ เพิ่มสอดไส้เข้าไป
อ่า
อ่าความความเปรี้ยวของกล้วยมันจะตัดรสลาลงไป มันก็ได้อีกรสชาติหนึ่งแต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตคนที่กินช็อกโกแลตเลย
อืม
เราก็ได้เป็นเนื้อช็อกโกแลตแท้ๆอะค่ะ มันก็จะกรอบแต่ความกรอบอะไรเหมือนเดิมหมดถ้าแต่เพิ่มตัวไส้ไป
อืม อืม อืม
ค่ะ
แล้วยอดการจำหน่าย
ขาย ก็เพิ่มขึ้นหน่อย บางคนติดใจไส้กล้วยขึ้นหน่อยเพราะว่าถามว่าคนกินเขาเขาจะ
อืม
ด้วยความเปรี้ยวของกล้วย มันทำให้รสชาติลาเปลี่ยนไปคือเพิ่มแล้วมันรสชาติจะตัดกันกล้วย
อืม
มันก็อร่อยไปลูกค้าติดใจเยอะไส้กล้วยค่ะ
อืม
แต่ถ้าถ้าเป็นเด็กๆก็จะชอบพวกช็อกโกแลตมากกว่า
ช็อกโกแลต
ใช่ค่ะช็อกโกแลตมากกว่า
ก็หมายถึงว่าพัฒนาไปแล้วไส้ไส้กล้วยกับไส้ช็อกโกแลตก็ก็คือเป็นกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มวัยรุ่นเนาะ
ใช่ใช่ใช่วัยรุ่นจะชอบ
ลูกค้าลูกค้าที่มาได้ข่าวว่าลูกค้าจากมาเลเซีย
ใช่ใช่มีมาเลจะชอบมากชอบไส้กล้วยมากซื้อทีเยอะเลยค่ะ
ชอบ
เพราะว่าเขาจะทานแล้วเขาเวลาตัดความเปรี้ยวของกล้วยมันอร่อยเขาบอกมันอร่อย จะซื้อเยอะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วคาดว่าจะพัฒนาไป
ก็เดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าเผื่อใช้ไส้อะไรตัวอะไรที่แบบทำให้แปรรูปแล้วเราอบแล้วมันจะเก็บไว้ได้นานอ่ะ เราก็จะต้องอ่าเพิ่มไส้ไปอีกอาจจะเพิ่มไส้เป็นไส้ตัวอื่นสับปะรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าต้องดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้ามันอยู่ที่ความเวลาเราไปอบด้วยมันจะเก็บได้นานไหมความชื้นของของผลิตภัณฑ์ด้านในอ่ะมันจะอยู่ได้นานหรือเปล่ามันก็ต้อง
แล้วถ้าเกิดลูกค้าต่างจังหวัดมาหรือลูกค้าไปในจังหวัดเนี่ย เราสามารถ มาจัดซื้อจำหน่ายได้ที่ไหน
ที่วัดพระธาตุค่ะศูนย์สินค้าศูนย์สินค้าของวัดพระมหาธาตุเลยมีจำหน่ายทุกวันค่ะอยู่ได้เลย
หน้าวัดพระธาตุ ที่เมืองที่ร้านขนม
ที่ที่ร้านขนมลาป้าอางค่ะ
อ่า วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณป้าสำอางนะคะ ที่เป็น ภูมิปัญญา รุ่นแรกนะคะในการในการทำขนมลาจากขนมลาเป็นแผ่นเล็กๆจนกลายมาเป็นขนมลาที่ แปรรูปในรูปแบบต่างๆนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ